สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมาชมบรรยากาศกันครับแจ้งกันอยู่นะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาวันนี้นะครับบรรยากาศคึกคักนะครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ <laughs> เนี่ยไทยแลนด์นะครับ ไปยางเลาะเบิ่งกันนะครับราคาเป็นยังไงนะครับ แม่แยกลูกนะครับงัวห่างนะครับ เปิดมาให้หมื่นหามันตีบเนื้อมัน นะครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับ สาวน้อยสูงร้อยสี่สิบเนาะหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ เครื่องดำนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ ยาวๆสาวหน่อยนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้เพิ่นได้กันแล้วนะครับ สองหมื่นสามพันนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ลูกประมาณสามตัวนะครับลูกประมาณสามตัวนะครับ สาวสามนะ เพิ่นซื้อกันแล้วนะครับ ครับ สองหมื่นสามนะครับเพิ่นซื้อกันแล้วนะครับแม่เครื่องเหลืองนะครับ ครับ ลูก ครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับสองหมื่นสามพันซื้อแล้วนะครับจบแล้วนะครับ เอา วัวผู้นะครับวัวผู้วัวเนื้อนะครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้านะครับ เป็นให้ราคากันอยู่สองหมื่นกว่านะครับ ครับ ในห่างมาให้หมื่นกว่านะครับหมื่นเก่านะครับ ครับ ในห้อยเปิดไปสองหมื่นขวมนะครับ ครับไซส์นี้นะครับไซส์ ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบนะครับหนุ่มน้อยนะครับ อ้วนๆนะครับ ครับ ไซส์นี้นะครับ หนาว พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผู้ใดมีวัวผู้นะครับ วัวผู้หนุ่มนะครับราคาตลาดนะครับ เปิดกันราคาประมาณนี้นะครับ สองหมื่นขวมนะครับในห่างในห่างเพิ่นก็มาต่อนะครับหมื่นเก่านะครับ ครับ แม่ลูกนะครับลูกแดงๆแม่แม่ลูกแรก แม่ลูกแรกสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ สามสามเท่าไหร่ครับ
สาม เจ็ดห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แม่ลูกลูกตัวเมียครับสามเจ็ดห้าร้อยครับ สามเจ็ด ถูกนะครับ แม่หมื่นกว่าลูก ลูก หมื่นกว่า สามเจ็ด ลูกสองหมื่น ครับ ลูกสองหมื่นแม่หมื่นเจ็ดครับแดงดีนะครับ ลูกแดงดีนะครับยาวนะครับเครื่องดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก ครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดหกศูนย์หก
เจ็ดหกศูนย์หกสนใจโทรมาสอบถามได้ไหมครับ ครับ ครับ ลูก นะครับ เมื่อนี้ บรรยากาศเฮ็ดใบก็คึกคักคือเก่านะครับซื้อขายกันอยู่ ปักปูนี่ แม่ลูกลูกผู้ได้กันเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับรอเด้อลูกชายมันรอนะครับ ครับตัวใหญ่แต่ว่าขาหน่อยจักหน่อยนะครับแต่ว่าโครงสร้างเนื้อดีนะครับ ครับไข่ใหญ่พร้อมนะครับ ครับแม่สูงประมาณร้อยสี่นะครับ ร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบครับ โหนกใหญ่นะครับชีดใหญ่หนังหนานะครับโหนกใหญ่นะครับหลังเนี่ยเบิ่งกล้ามเนื้อสวยๆโอ้ แม่ลูก แม่ลูกจักบาทครับแม่ลูก
สี่ห้า
สี่สิบห้าพี่น้องครับนะครับ
แม่ก็ท้องกันดิ
สี่ นะครับแม่ก็ทับมาแล้วนะครับ
เออทำบอลตัวดอกสามเดือนกว่าอยู่
นะครับ นะครับสามเดือนมาในตรวจนะครับทับมาแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งนะสนใจ
ครับพ่อครับ
พ่อสัก เบิ่งครับ ภาพเบิ่งเบิ่งถ่ายมันลูกไส้มันนะครับเอา เบิ่งนะครับสนใจพ่อพันธุ์มานะครับ ครับ เป็นสายเจ้าเนื้อนะครับ เป็นสายเจ้าเนื้อนะครับ ขาบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่าแบบโครงสร้างเนื้อดีนะครับโครงสร้าง กล้ามเนื้อดีดีมันหางก็ยาวนะครับ ครับ ครับเลี้ยงเลี้ยงทรงนี้นะแอดมินมักแบบนี้นะครับทรงนี้นะครับมักบ่คือกันหรอกแต่ว่า เป็นสายโครงสร้างสายเนื้อนะครับเบิ่งกล้ามเนื้อเบิ่ง
บ้านเมืองโทโทถามยังหอดบ้านนั่น มีสุดสายเลย
ครับครับ อ่าครับ
ขายแล้วก็พอหัวมันราคาตั้งนี้ขายแล้วมันก็
อืม เบิ่งนะครับล้อรอ ครับ ลูกชายเพิ่นนะครับ สองหมื่นเก้าพันกัดแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับเอา เอาสายดำๆสายเนื้อสายกัดนะครับดำๆครับ ครับ ยาวเด้นะครับ ครับ เล่แม่นครับ
บ่อีหลี
ไม่รู้กัด ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้า
เก้าสามสองหนึ่ง
เก้าสามสองหนึ่งนะครับสนใจที่มาสอบถามกันเอากัด โดนๆนะครับสีเด็ดพ่อครับ มันคือหูสั้นๆอย่างนั้นละตัวนั้นนะครับ สูงประมาณร้อยสามห้านะครับ สูงประมาณร้อยสามห้า
ได้น้ำเนี่ยด้วยครับออกลูกไหมได้สอง
ครับ กัดกัดเอา วัวไทยวัวไทย ไทยขนาดกลางๆเพิ่งจะออกลูก ลูกผู้
ลูกผู้งามๆครับ
นะครับลูกนะครับ สูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับ เอาไทยนะครับวัวไทยวัวไทยนะครับ ครับ
เพิ่งเขาออกน้ำนมลูกดี
ครับ ครับ แล้วออกลูกใหม่ เด็กน้อยหันมากันนะ ครับโอ้หัวจะมา
สี่ห้ามือนี่ครับ
เดี๋ยวสี่หามือนี่มันว่าในพ่ออาทิตย์อยู่นะครับ เอา
นมดีครับ
ค่าเจ้าบาทนะครับ
สองหมื่นสี่พันห้า
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้หมื่นสี่พันห้าร้อย
พอคำหมื่นครับ ต่อได้ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับหมื่นสี่นะครับ อ่ะ เห็นลูกก็เห็นตัวแล้วนะครับ กินนมดีเลยนะครับเด็กน้อยนะครับ
อีกอาทิตย์นึงนี่หลงครับ มันเพิ่งก็ออก
<laughs> นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ห้าห้า
ห้าห้า
หกหก
หกหก
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามครับ ครับ ราคาเงินหมื่นหัวงัวครับหมื่นสี่ห้าร้อยครับ ต่อได้อีกนะครับนะครับหมื่นสี่ห้าร้อยนะครับต่อได้อีกครับ นะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ เมื่อนี้บรรยากาศที่เฮ็ดใบกับบ่ขาดสายนะครับเฮ็ดใบซื้อขายหนาแน่นคือเก่านะครับทั้งนะครับ คำเตยนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็มาเขียนใบให้ตลอดนะครับ ครับ ไอ้มินพายางยางเลาะเหรียญเร่งเป็นนะ ยางเลาะเหรียญไปกันนะครับ เพิ่นต่อราคากันอยู่นะเพิ่นมาให้สองหมื่นนะครับ งัวขาหลังบอดีนะขาบอดี ครับ สูงร้อยห้าสิบบวกนะครับ งัวไทยเป็นงัวไทยสูงประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ
ลูกมันไหนกว่า ลูกมันไหนกว่า ขายห้าพันตัวไหนบ่ ห้าพันหมื่นแล้ว ไปไป
หมื่น
เดี๋ยวเมีย เอาไปเลี้ยงพ่อมันเป็นตาฮัก
อืม อืม
เมียนอยู่เลี้ยงคนเลี้ยงนี่ว่ากินกินอยู่
อืม วัวไทยวัวไทยพี่น้องครับ แต่มินพายามหลบตรงข้าง เพียงแต่มีมีงัวเป็นแต่ถามมันครับ เป็นไงหน่อยงัวสาวงัวสาวนะครับ งัวสาวสูงประมาณร้อยสามสิบตาแดงนะงัวหนาแต่ว่าเครื่องดำนะ สาวสาวค่าเจ้าบาทนะครับงัวสาว หมื่นห้าพันอ่ะค่าเดียวกันมันสองตัว
ตัวนี้หมื่นสี่พัน
อันนั้นหมื่นสี่พันห้าร้อย นี่หมื่นห้า สูงประมาณร้อยสามสิบอันนี้เนื้อหลายกว่าอ้วนนะครับ เครื่องดำนะครับหมื่นหาครับเอาแข้งขาดีนะครับลายยืนงามนะครับ นมซีนมดีอยู่นะครับ ครับ ว่าสาวคาประมาณนี้หมื่นสี่นะครับ หมื่นนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ งัวสาวนะสูงร้อย ร้อยยี่ห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ สาวน้อยร้อยยี่ห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ เครื่องดำๆนะครับ ค่าประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้นะครับ งัวไทยเนี่ยอ้วนดีนะ ลูก ลูกเบิ่งเขาประมาณหาขาดกันนะเขาหากันนะงัวครับ ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับ